จู๊ดร่างทอง 4-0 ไฮไลท์ไทยถล่มศรีลังกาฟ้าลิขิตฟอร์มเทพทีมชาติไทยแตงโมลงปิยพงษ์ยิงกลายเป็นคำที่แฟนบอลไทยพูดกันทั้งคืนหลังจบเกม เพราะมันไม่ใช่แค่สกอร์ 4-0 ธรรมดาแต่มันคือเกมที่รวมทุกอารมณ์ของคำว่าฟุตบอลทีมชาติ ตั้งแต่ความกดดันความคาดหวังความฝันของทั้งชาติไปจนถึงโมเมนต์สุดมันที่ทำให้ทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับฟอร์มของช้างศึกแบบไม่มีใครนั่งติดเก้าอี้ ก่อนเกมเริ่มเสียงเชียร์ในสนามดังกว่าปกติ ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่องธรรมดา แต่เป็นเหมือนข้อสอบสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้ ที่ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาพร้อมจะยืนในระดับเอเชียอย่างแท้จริง การเจอกับศรีลังกาแม้ชื่อชั้นจะดูเป็นรอง แต่ความกดดันอยู่ที่ไทยเต็มๆเพราะหากชนะไม่ขาดหรือเล่นไม่ดีเสียงวิจารณ์พร้อมกระหน่ำทันที ภาพของจู๊ดร่างทองที่ถูกพูดถึงตั้งแต่ก่อนเกมเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ในทีมชาติไทย เขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่งธรรมดาแต่เป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนแปลง การกล้าลองระบบใหม่ๆ การให้โอกาสนักเตะรุ่นใหม่ได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีใหญ่ เมื่อชื่อของเขาถูกประกาศก่อนเริ่มเกม เสียงเฮจากแฟนบอลดังก้องเหมือนทุกคนพร้อมฝากความหวังไว้ในเท้าทั้งสองข้างของเขา เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นทีมชาติไทยเปิดเกมด้วยจังหวะบีบเร็วอย่างชัดเจน แท็กติกของโค้ชออกมาในรูปแบบที่แฟนบอลเห็นแล้วต้องยิ้ม มีความดุดันมีความกล้าเสี่ยงไม่ใช่การต่อบอลไปมาแบบไร้ไอเดีย แต่เป็นการพยายามเจาะด้านข้างและหาช่องในระหว่างลายกองหลังศรีลังกา ตั้งแต่ 5 นาทีแรกไทยครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจน กดให้ศรีลังกาถอยลงไปยืนหน้ากรอบเขตโทษตัวเองแทบทั้งทีม จังหวะแรกที่ทั้งสนามเกือบได้เฮคือการลากเลื้อยของจู๊ดร่างทองเขารับบอลจากแดนกลางแล้วหมุนตัวหันหน้าเข้าหากองหลังศรีลังกา ก่อนจะใช้สปีดกระชากหนีคู่แข่งสองคนแบบทิ้งห่าง ทันทีที่เขายกเท้าซ้ายปั่นจากหน้ากรอบเขตโทษ บอลโค้งเกือบเสียบสามเหลี่ยมเสาไกล แต่ผู้รักษาประตูศรีลังกาพุ่งปัดปอลายมือออกไปได้ช็อตนั้นแม้จะไม่ได้ประตูแต่แฟนบอลทั้งสนามเริ่มรู้แล้วว่าวันนี้มีของ ประตูขึ้นนำ 1-0 ของทีมชาติไทยมาจากจังหวะที่เหมือนทุกอย่างถูกจัดวางไว้แล้วโดยฟ้า เกมผ่านไปประมาณ 20 นาทีไทยได้ลูกเตะมุมทางฝั่งซ้ายบอลถูกเปิดเข้ามาแบบโค้งๆพอดีจุดที่บอลจะตกเหมือนถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำกองหลังศรีลังกาสกัดไม่ขาดบอลลอยมาแถวเสาไกลแล้วเหมือนเป็นสคริปต์จู๊ดร่างทองที่สอดมาเสาไกลในจังหวะพอดีวิ่งมาซัดด้วยขวาเต็มข้อบอลพุ่งเสียบใต้คานแบบไร้โอกาสให้ผู้รักษาประตูได้เซฟ เสียงเฮดังระเบิดทั้งสนามตะโกนชื่อเขา จู๊ด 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 สกอร์ 1-0 ทำให้เกมเปิดมากขึ้นศรีลังกาพยายามดันลายขึ้นมาเล่นกลางสนามมากกว่าเดิม และนั่นกลายเป็นจุดที่ทีมชาติไทยได้เปรียบอย่างชัดเจน เพราะทุกครั้งที่ไทยตัดบอลได้จะมีพื้นที่ด้านหลังกองหลังให้ใช้สปีดเข้าโจมตีทันที จังหวะเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกของไทยในเกมนี้ถือว่าคมกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมาจังหวะต่อบอล 1-2 จังหวะกลางสนามดูไหลลื่นและมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่การต่อเพื่อครองบอลแต่เป็นการต่อเพื่อแทงทะลุช่อง ประตูที่ 2 เกิดขึ้นจากการประสานงานสุดสวยของแนวรุกไทย บอลเริ่มจากแดนกลางถูกจ่ายออกปีกขวาก่อนจะมีการเปิดเรียกเข้ามาหน้าประตูแบบกึ่งยิงกึ่งผ่านกองหลังศรีลังกาพยายามสกัดแต่ดันเตะไม่โดนบอล บอลเลยตกมาแถวจุดโทษ และนั่นคือจังหวะที่ชื่อระดับตำนานอย่างปิยพงษ์ถูกพูดถึงในบรรยากาศเกมนี้เพราะจังหวะที่กองหน้าตัวเป้าไทยวิ่งเข้ามาซัดบอลเสียบมุมเหมือนช็อตซ้ำภาพในตำนานของกองหน้าไทยรุ่นก่อน เสียงพากย์ถึงกับหลุดคำว่านี่มันช็อตแบบปิยพงษ์ชัดๆ แฟนบอลยิ่งอินเข้าไปใหญ่ พอขึ้นนำ 2-0 รูปเกมไทยเล่นสบายขึ้นอย่างชัดเจน การถ่ายบอลจากซ้ายไปขวาการเคาะสั้นๆแก้เพรสสร้างเสียงปรบมือเป็นพักๆทุกครั้งที่มีช็อตหลอกล่อคู่แข่งสำเร็จ ทีมชาติศรีลังกาพยายามตอบโต้ด้วยลูกโยนยาวและการยิงไกล แต่แนวรับไทยวันนี้เล่นกันอย่างมีสมาธิไม่มีจังหวะเหม่อหรือผิดพลาดง่ายๆเมื่อโดนบุกก็กดลงต่ำปิดพื้นที่กลางประตู บีบให้คู่แข่งต้องยิงนอกกรอบซึ่งส่วนใหญ่ก็หลุดกรอบไปเอง ก่อนหมดครึ่งแรกไทยมาได้ประตูที่ 3 จากจังหวะที่สะท้อนให้เห็นถึงคำว่าฟอร์มเทพอย่างแท้จริง บอลเริ่มจากการเก็บตกแถว 2 ของแดนกลาง นักเตะไทยคนหนึ่งดึงจังหวะก่อนแทงทะลุช่องให้จู๊ดร่างทองหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูเขาไม่รีบร้อนไม่ตื่นเต้นใช้ความนิ่งแต่หนึ่งจังหวะหลอกให้โกไอล้มตัวก่อน แล้วชิปบอลข้ามไปอย่างเหนือชั้น เสียงเฮในสนามดังยิ่งกว่าประตูแรก ใครหลายคนถึงกับยืนขึ้นปรบมือให้กับความนิ่งและความเฉียบคมของเด็กหนุ่มคนนี้ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 3-0 คือภาพสะท้อนของคำว่า ฟ้าลิขิตฟอร์มเทพทีมชาติไทยอย่างแท้จริงทุกอย่างเหมือนเข้าทางไทยหมดทั้งทิศทางบอลจังหวะหลุดช่องว่างแนวรับคู่แข่งและที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจของนักเตะ การเล่นแบบไม่กลัวผิดพลาดกล้าลองกล้าจ่ายยากๆแต่ก็ทำสำเร็จบ่อยครั้งจนกลายเป็นภาพรวมที่ดูสนุกตาแบบที่แฟนบอลอยากเห็นมานาน ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยจากฝั่งไทย โค้ชต้องการทดลองรูปแบบการเล่นใหม่ให้โอกาสตัวสำรองบางคนลงมาเก็บประสบการณ์ในเกมจริง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือมาตรฐานความกระหายในเกม ทุกคนยังวิ่งยังเพรสยังต้องการประตูเพิ่มไม่มีอาการเล่นเอาชิลหรือแค่รอให้เวลาหมด แตงโมลงปิยพงษ์ยิง กลายเป็นประโยคที่ถูกหยิบมาใช้สร้างสีสันในเกมนี้ ในครึ่งหลังมีจังหวะที่ตัวสำรองที่แฟนบอลเรียกเล่นๆว่า แตงโม ถูกส่งลงสนามเพื่อเพิ่มความอสอดอในเกมรุกเมื่อเขาลงมาเกมริมเส้นดูมีสีสันขึ้นทันทีเขาพาบอลลุยใส่สปีดใส่กองหลังศรีลังกาแบบไม่กลัวโดนเตะ ทุกครั้งที่เขาได้บอลฝั่งแฟนบอลฝั่งที่นั่งใกล้ๆถึงกับลุกขึ้นเตรียมเฮเพราะรู้ว่าต้องมีอะไรสนุกสนุกเกิดขึ้นแน่ จังหวะหนึ่งในครึ่งหลังแตงโมได้บอลริมเส้นซ้ายเขาล็อกหลบหนึ่งครั้งแล้วหมุนตัวใส่สปีดหนีกองหลังสองคน ก่อนเปิดหักเข้าในแบบโค้งๆบอลลอยผ่านกองหลังไปตกแถวเสาแรก และกองหน้าตัวเป้าไทยที่วันนี้เล่นได้คมราวกับปิยพงษ์ในอดีต ก็วิ่งมาชาร์จจ่อๆไม่เหลือสกอร์ไหลเป็น 4-0 แบบสุดมันพอบอลเข้าไปเสียงพากย์แทบกลายเป็นเสียงตะโกนว่า แตงโมเปิดปิยพงษ์ยิงสมบูรณ์แบบ จากนั้นเกมเหมือนถูกปิดจ็อบตั้งแต่นาที 60 กว่าไทยเริ่มผ่อนจังหวะลงบ้างแต่ก็ยังรักษารูปแบบการเล่นที่เป็นระบบ ไม่ได้ปล่อยให้เกมหลุดจากมือศรีลังกาพยายามฮึดเอาประตูปลอบใจแต่ก็ยังเจอแนวรับไทยที่อ่านเกมได้ดี ตัดบอลก่อนถึงเขตโทษอยู่เรื่อยๆผู้รักษาประตูไทยเองก็มีส่วนโชว์ฟอร์มในเกมนี้ แม้จะไม่ได้เซฟยากๆหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่ลูกยิงตรงกรอบเขาก็รับติดมือไม่ปล่อยให้กระชอกจนเกิดโอกาสซ้ำ เมื่อเกมเข้าสู่ช่วงท้ายแฟนบอลในสนามเริ่มเปิดแฟลชโทรศัพท์ แปรเปลี่ยนเป็นบรรยากาศอบอุ่นแต่แฝงด้วยความภูมิใจ เสียงตะโกนชื่อทีมชาติไทยดังสลับกับการตะโกนชื่อจู๊ด ร่างทองเหมือนนี่คือการประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่า เขากำลังจะกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลไทย นอกเหนือจากจังหวะประตูไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งในเกมนี้คือความเข้าใจกันของนักเตะไทยในสนาม ทุกคนวิ่งซ้อนกันเป็นระบบกองกลางหุบลงมาช่วยรับเมื่อเสียบอล ปีกลงต่ำมาปิดช่องด้านข้างแบ็กสองข้างเติมเกมได้แบบมีวินัย ไม่ได้ดันสูงจนทิ้งพื้นที่ว่างด้านหลังให้โดนสวน ภาพเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ในทุกเกมที่ผ่านมา แต่นัดนี้มันดูลงล็อกไปหมด เวลาผ่านไปจนถึงช่วงทดเจ็บกรรมการเป่านกหวีดจบเกมสกอร์ 4-0 ยืนยันบนสกอร์บอร์ดแต่ในใจแฟนบอลหลายคนรู้ดีว่าความรู้สึกที่ได้รับจากเกมนี้มันมากกว่านั้น มันคือความหวังใหม่ว่าทีมชาติไทยสามารถเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ที่ทั้งสนุกตาและมีประสิทธิภาพได้จริง ไม่ใช่แค่คำพูดในสัมภาษณ์ก่อนแข่ง แต่มันถูกพิสูจน์ในสนามให้เห็นเต็มสองตา หลังเกมจบสื่อไทยและแฟนบอลในโซเชียลต่างเทไปชื่นชมฟอร์มของจู๊ด ร่างทองคอมเมนต์เต็มไปด้วยคำอย่าง ฟ้าลิขิตแน่นอนเด็กคนนี้ อนาคตทีมชาติไทยฝากไว้ได้เลย หลายคนถึงกับเอาจังหวะชิปประตูที่3มาทำคลิปสั้นวนดูซ้ำแล้วซ้ำอีก มันคือภาพที่สะท้อนความมั่นใจของนักเตะที่ไม่ได้กลัวเวทีใหญ่ และกล้าโชว์ของในวันที่ทั้งประเทศจับตามอง แต่ในขณะเดียวกันเสียงชื่นชมก็ไม่ได้มีแค่ต่อจู๊ดคนเดียว แฟนบอลยังพูดถึงการวางหมากของโค้ช การเลือกเปลี่ยนตัวการส่งแตงโมลงมาเติมสีสันเกมรุกในครึ่งหลัง ทุกอย่างดูมีเหตุผลดูมีแผนไม่ใช่การเปลี่ยนเพียงเพื่อให้ครบโควต้า การวางตำแหน่งกองกลางการกดดันคู่แข่งตั้งแต่แดนบนการเล่นสวนกลับเร็วทุกอย่างแสดงให้เห็นว่าทีมงานสตาฟโค้ชทำการบ้านมาอย่างดี ความรู้สึกหลังจบเกมนี้สำหรับแฟนบอลไทยจึงไม่ได้เป็นแค่ ดีใจที่ยิง 4-0 แต่มันคือความรู้สึกว่าเรากำลังเห็นโครงสร้างใหม่ของทีมชาติไทยที่ชัดเจนขึ้น เห็นโครงร่างของทีมที่สามารถต่อยอดไปสู่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้ ถ้ารักษาระดับฟอร์มแบบนี้ไว้ได้ ไม่ใช่แค่การชนะศรีลังกาแต่คือการสร้างความมั่นใจให้กับทั้งทีมก่อนเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านี้ในระดับเอเชีย จู๊ดร่างทองในเกมนี้จึงไม่ใช่แค่ฮีโร่ชั่วคราว แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ ความนิ่งในจังหวะจบสกอร์ความกล้าเลี้ยงลุยในจังหวะที่ต้องเสี่ยง การลงมาช่วยเกมรับเมื่อทีมเสียบอล การวิ่งหาพื้นที่